คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์ Sinners ปี สองพันยี่สิบห้า และเรื่องราวของนวนิยาย Dracula เพราะงั้น spoiler alert ตัวโตๆเลยครับ ปกติเวลาเราดูภาพยนตร์สยองขวัญแล้วเนี่ย ก็คงไม่มีใครคาดหวังในสุนทรียภาพหรือว่าเนื้อหาอันลุ่มลึกเท่าไหร่นักใช่ไหมครับ หลายคนอาจจะแค่ชอบเรื่องผี หรือไม่ก็อยากดูคนโดนสับหัวแบะให้สะใจเล่นๆ ทว่าในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์เนี่ยก็ยังมีหนังสยองขวัญอยู่จำนวนหนึ่งครับ ที่จู่ๆก็โผล่มาเป็นที่จดจำในสายตานักวิจารณ์และตลาดผู้ชม จนถูกยกย่องว่าเป็นงานศิลปะ หรือถึงกับกลายเป็นหมุดหมายสำคัญทางวัฒนธรรมไปเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง The Cabinet of Doctor Caligari Suspiria Psycho The Witch หรือ The Silence of the Lambs เรื่องหลังเนี่ยเป็นภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องแรกและเรื่องเดียวเลยครับ ที่ได้รางวัลสาขาภาพยนตร์ดีเด่นจากออสการ์ และสำหรับแอดนิกแล้ว ภาพยนตร์เรื่อง Sinners ที่กำกับโดยไรอันคูเกอร์ก็คืออีกหนึ่งในหนังที่จะมาสั่นคลอนวงการ และมีความลุ่มลึกเกินกว่าจะถูกมองว่าเป็นหนังสยองขวัญดาษดื่นทั่วไปครับ ท่านผู้ชมคงจะเคยได้ยินเรื่องของนักดนตรีบลูส์ที่ขายวิญญาณให้กับปีศาจกันมาบ้าง แต่จะเป็นยังไงครับ ถ้าเกิดหากว่าปีศาจตนนั้นกลับกลายเป็น vampire ซึ่งมาเพื่อสูบกินเสียงดนตรี และจิตวิญญาณของนักดนตรีเอาไว้กับตัวซะเอง วันนี้คลิปของแอนนิกนอกจากจะมาเล่าเรื่องของ lore vampire ในเรื่องแล้วเนี่ย ผมอยากจะมาตีความภาพยนตร์เรื่องนี้ตามความเห็นของผม ว่าองค์ประกอบต่างๆของหนังมีความหมายอะไร และ vampire ในเรื่องเนี่ยมีความหมายลึกซึ้งมากกว่าการเป็นแค่ผีดิบตรงไหน พอดูคลิปจบเนี่ยแอดก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนไปหามาดูกันนะครับ เผื่อว่าจะมีความเห็นไม่ตรงกัน แล้วก็มาชวนคุยกันได้ในคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้เลยครับ และก่อนที่คุณจะใช้เวลาจ้องหน้าจอนานๆก็อย่าลืม แว่นซีรีส์ Spy Family ผลงานการจับมือกันระหว่าง Ophtus กับอนิเมะดัง ลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่น มีทั้งแบบน่ารักแก้มแดงวาคุวาคุ และแบบเข้มสุดเท่อย่าง Spy Game แต่ถ้าเกิดท่านพลาด pre-order ไปก็ไม่เป็นไรครับ
バカな。
เพราะเขายังมีรุ่นคลาสสิกอย่าง Ophtus Hover ที่สวยงามเข้ากับหน้าคนหน้ากลม และ Ophtus Zero เจ้าตำรับความเท่ทนทานของแว่นสำหรับเกมเมอร์โดยเฉพาะ และอย่าลืมสั่งซื้อทุกรุ่นท่านสามารถใช้ส่วนลด Fans Faction ลดทันที หนึ่งร้อย บาท intro มา เรื่องนี้ก็เป็นหนังพีเรียดนะเนาะ และ setting ก็ไม่ธรรมดาครับ เรื่องราวของ Sinner เนี่ยเกิดขึ้นในเมืองคลาร์กสเดลในรัฐมิสซิสซิปปีในปี หนึ่งพันเก้าร้อย สามสิบสอง เมื่อสองแฝดสุดแสบที่ชาวเมืองต่างก็รู้จักชื่อเสียงเรียงนาม อย่างสโมกและสแต็ก พากันกลับบ้านเกิดเมืองนอนหลังจากไปทำงานให้แก๊งมาเฟียของอัลคาโปนในนครชิคาโกอยู่ เจ็ด ปี และก็ไม่ได้กลับมามือเปล่าครับ แต่มาพร้อมกับเหล้าเถื่อนเป็นคันรถ ทั้งเบียร์ไอริชและไวน์อิตาลีที่จิกมาจากสองแก๊งมาเฟียที่เป็นคู่อริกัน กับเงินที่ปล้นมาได้จากหลายธนาคารในเมืองใกล้ๆ เรื่องปล้นธนาคารเนี่ยเขาไม่ได้มีบอกไว้ในหนังนะครับ แต่ว่าทางค่ายเนี่ยปล่อยมาเป็นข่าวหนังสือพิมพ์ออกมาให้อ่าน ทั้งสองคนเนี่ยหวังว่าจะมาซื้อโรงสีในคลาร์กสเดลเพื่อเปิดเป็นคลับสำหรับคนดำโดยเฉพาะ ตั้งชื่อว่า The Juke Joint ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เนี่ยเป็นยุคที่สหรัฐอเมริกาในพื้นที่ภาคใต้ยังมีการใช้กฎหมายจิมโครอยู่ครับ ก็คือกฎหมายที่มีไว้แบ่งสังคมคนขาวกับคนดำออกจากกัน โดยถึงรัฐเขาจะอ้างว่ามันเป็นการแบ่งแยกที่เท่าเทียม ให้คนดำได้มีห้องน้ำ มีโรงเรียนของตัวเอง มีโบกี้รถไฟให้นั่งแยกกัน แต่การแบ่งแยกนี้ก็กลับทำให้คนดำได้ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกคุณภาพต่ำกว่ามาก และก็ไม่ได้รับการดูแลจากภาครัฐเท่ากับฝั่งของคนขาว นั่นเป็นเพราะในยุคนั้นเนี่ย ภาคใต้เขายังคงคุกรุ่นไปด้วยมรดกจากการเหยียดผิวอย่างเข้มข้น จากการที่เคยเป็นแหล่งใช้แรงงานทาสคนดำมาตั้งแต่ยุคก่อตั้งประเทศ จนกระทั่งจำใจต้องเลิกทาสไปหลังจากที่ฝ่ายใต้เนี่ยแพ้สงครามกลางเมือง มิหนำซ้ำครับแม้ว่าองค์กรเหยียดผิวล่าคนดำอย่างพวกครูคักแคลงหรือ เค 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 จะโดนสลายโตไปแล้ว ตั้งแต่ปลายยุค หนึ่งพันแปดร้อย แต่บังเอิญว่าตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เนี่ยดันมีการสร้างหนังเรื่องหนึ่งครับ ชื่อเรื่องว่า Birth of a Nation ขึ้นมาปลุกใจพวกคนขาว ก็เลยกลายเป็นการปลุกผีให้พวก เค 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 เนี่ยฟื้นคืนชีพกลับมารวมกลุ่มใหญ่กันได้อีกครั้ง จนคนดำต้องขาดสวัสดิภาพในการใช้ชีวิตอีกรอบ ทีนี้การห้ามคนขาวกับคนดำมาสุงสิงมีสังคมต่อกันเนี่ย ก็ทำให้คนทั้งสองกลุ่มต่างรู้สึกแปลกแยกครับ ไม่ไว้วางใจอีกฝ่าย จนฝังรากลึกในระบบการปกครองและในกลุ่มสังคม แต่โชคดีครับที่ในแถบลุ่มแม่น้ำมิสซิสซิปปีเนี่ยยังมีพวกคนจีนครับ คนจีนส่วนใหญ่ในภาคใต้เนี่ยเขาใช้ความถนัดในด้านการค้าขายและก็ต่อรอง ไต่เต้าจากการเป็นแรงงานจับกัง ขึ้นมาจนสามารถเปิดกิจการทำร้านโชห่วยเป็นของตัวเองได้ ในเรื่องก็จะมีเฮียโบครับ แกเปิดร้านสองสาขา อยู่คนละฝั่งถนนเลยครับ ให้ลูกสาวขายฝั่งหนึ่ง เมียขายอีกฝั่งหนึ่ง เพราะคนขาวกับคนดำเนี่ยจะมาเดินถนนร่วมกันไม่ได้ ซึ่งก็ได้ครอบครัวคนจีนของแกนี่แหละครับ เป็นตัวกลาง เดินข้ามไปมาได้อย่างอิสระ โดยไม่ผิดกฎหมาย หรือโดนรุมประชาทัณฑ์ ด้วยความตึงเครียดในสังคมตรงนี้เนี่ย ความตั้งใจของฝาแฝดสโมกสแต็กเขาก็เลยอยากจะสร้างพื้นที่ครับให้กับคนดำ ได้มีพื้นที่ในการผ่อนคลายจากความรุนแรง มาเฉลิมฉลองกัน นี่จึงเป็นการเน้นย้ำแก่นเรื่องหนึ่งของภาพยนตร์ Sinners ครับ ซึ่งก็คือเรื่องของ Community การเป็นชุมชน และการใช้ดนตรีเยียวยาจิตใจของคนที่เหนื่อยล้าอ่อนแรงในชีวิต เหมือนกับตัวละครในเรื่องนะครับที่หลังขดหลังแข็งทำงานในไร่ที่เช่าคนขาวเข้ามา ไม่มีพื้นที่ของตัวเอง อยู่ในสังคมก็ต้องคอยระวังหลัง หาความสงบสุขไม่ได้ แม้กระทั่งพวกนักโทษที่มาเป็นแรงงาน ก็ยังร้องเพลงช่วยกันในจังหวะขุดร่องน้ำไปด้วย ใช้เสียงเพลงนำทางให้ทำงานได้พร้อมเพรียง และปลอบโยนจิตใจในสภาพแวดล้อมสุดบอบช้ำ Sinners ก็เลยเป็นหนังที่จะว่าเป็นหนัง musical ก็คงใช่แหละครับ เพราะว่าถึงแม้มันจะไม่ได้ร้องกันเป็นเพลงทั้งเรื่อง แต่ก็ขับเคลื่อนด้วยเสียงดนตรี ตลอดทั้งเรื่องเหมือนกัน เน้นย้ำด้วยฉากเปิดของหนังครับ ว่าทุกชุมชนต่างก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และหนึ่งในเสาหลักของการเก็บรักษาประวัติศาสตร์ของอารยธรรมเนี่ย ก็มักจะเป็นพวกกวี นักดนตรี ที่จะคอยบอกเล่าตำนานเพลงพื้นบ้าน และก็นิทานชาวบ้านสืบต่อกันเรื่อยมา และในหลายสังคมนะครับเหล่ากวีที่ขับขานเรื่องราวจากในอดีตแบบนี้เนี่ย ก็มักจะถูกมองว่ามีความสามารถในการมองเห็นอนาคต หรือติดต่อกับภพวิญญาณได้ด้วย ซึ่งคุณไรอันครูเกอร์ผู้กำกับเขาก็นำคอนเซปต์ตรงนี้มาปรับใช้ครับ ผ่านตัวเอกที่ชื่อว่าแซมมี่ ซึ่งเป็นหนึ่งในนักดนตรีที่มีพรสวรรค์นี้ เขาก็เป็นเหมือนนักดนตรีที่ชื่อว่าโรเบิร์ตจอห์นสันครับ เป็นนักดนตรีบลูในตำนาน ที่ขายวิญญาณให้กับปีศาจตรงทางแพร่ง แลกกับชื่อเสียงอันโด่งดังในบั้นปลาย และทางแพร่งของแซมมี่ก็คือ เส้นทางชีวิตที่เขาต้องเลือกเดิน ว่าเขาจะทำงานอยู่ในไร่ต่อไป หรือไปเป็นนักดนตรีในโบสถ์แล้วก็ขึ้นมาเป็นนักเทศน์แทนพ่อ หรือจะหนีไปเมืองแดนสวรรค์ของคนดำที่เรียกว่ามาบายู หรือจะขึ้นรถไปใช้ชีวิตแบบอโคจรกับสโมกและสแต็ก จนแล้วจนรอดเนี่ยแซมมี่ก็เลือกที่จะเป็นคนบาปในสายตาของพ่อครับ เลือกเดินเส้นทางของนักดนตรี เพลงบลูในเรื่องเนี่ยจึงเป็นการเชิดชูถึงประวัติศาสตร์ของคนดำ พูดถึงทั้งความรื่นเริง และก็ความเจ็บปวดที่พวกเขาต้องเผชิญ อย่างที่ตัวละครลุงเดลต้าสลิมครับ ตัวโปรดของแอดเลย เขาบอกไว้ว่าคนดำนั้นนำรากฐานต้นกำเนิดของเพลงบลูติดตัวมาจากทวีปบ้านเกิด ไม่เหมือนศาสนาคริสต์ที่พวกเขาถูกยัดเยียดมาให้ทีหลัง ในฉากในตำนานตอนที่แซมมี่เขาเล่นเพลง I Lie to You เนี่ย เราจึงได้เห็นไทม์ไลน์พัฒนาการของดนตรีครับ ในประวัติศาสตร์ของคนดำข้ามยุคกันเลย ตั้งแต่การใช้เสียงเพลงในพิธีกรรมของพ่อมดหมอผี ใช้เป็นความบันเทิงในชนเผ่า ไปจนถึงการกลายมาเป็นดนตรีแนวบลูซึ่งถือกำเนิดตั้งแต่ยุคที่ยังไม่เลิกทาส แล้วก็ค่อยๆถูกนำมาดัดแปลง จนกลายเป็นแนวเพลงแจ๊ส เพลงร็อกขวัญใจคนทั่วโลก จนกระทั่งกลายเป็นฮิปฮอปในอนาคต และตอนที่แซมมี่เขาร้องเพลง I Lie to You หรือเพลงผมหลอกพ่อครับ ที่มีเนื้อหาประชดประชันพ่อเนี่ย เขากำลังโหยหาอ้อมกอดของคนที่รักเขาครับ ก็เลยเป็นเพลงที่ถือกำเนิดขึ้นจากก้นบึ้งของหัวใจ ก็เลยเป็นการเปิดใช้ความสามารถในการแง้มม่านหมอกที่กั้นระหว่างโลกของคนเป็นกับโลกของวิญญาณ แต่ถึงอย่างนั้นพ่อของเขาที่เป็นนักเทศน์ในศาสนาคริสต์เนี่ยกลับมองว่าดนตรีบลูซึ่งมีรากเหง้ามาจากจิตวิญญาณของคนดำเนี่ยกลายเป็นสิ่งมัวเมาที่จะดึงดูดปีศาจร้ายเข้ามาในชีวิตของลูก แล้วเจ้าปีศาจที่ว่ามันก็มาจริงๆครับ มันมาในรูปของ vampire ครับ และตัวร้ายหลักของเรื่องซึ่งมีชื่อว่าเรมิก เป็น vampire จากไอร์แลนด์อายุเกือบเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ปี และใน lore ของหนัง vampire พวกนี้ก็ไม่ธรรมดาครับ มีสายใยทางจิตโยงถึงกันเป็น Hive Mind มาแบบใน The Strain เลยครับ พอเรมิกไปกัดใครเข้าเนี่ย vampire ทั้งหมดในสายเลือดนั้นก็จะแชร์ความทรงจำความนึกคิดและความสามารถต่อกันได้หมด อย่างสแต็กที่ตอนหลังเขากลายเป็น vampire แล้วก็มองเห็นความทรงจำของเรมิกว่าพวก เค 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 ที่ขายโรงเลื่อยให้เนี่ยมันเตรียมชุดไว้ออกมาฆ่าล้างบางคนดำในคลับ juke joint ทันทีที่รุ่งสางมาถึง หรือเคสหนึ่งก็คือเรมิกที่เป็นคนไอริชหลังจากที่ turn คนจีนได้ก็พูดภาษาจีนได้เฉยเลย ถึงแม้สำเนียงมันจะทะแม่งทะแม่งหน่อยก็เถอะ แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ย vampire ใน Sinners ก็ใช่ว่าจะมีความเป็นผีดิบ undead จนถึงขั้นไร้สติสัมปชัญญะครับถึงจะมี Hive Mind ก็เถอะ เพราะหนึ่งในเหตุผลที่เรมิกมุ่งเป้าอยากจะเข้ามาเล่นงานคนใน juke joint มากก็คือ เขาเหงาครับโหโคตรน่าสงสาร หมอนี่มีชีวิตอยู่มาเป็นพันปีครับตั้งแต่ประเทศไอร์แลนด์ยังอยู่กันแบบชนเผ่านับถือศาสนาเคลติก จนกระทั่งชาวโรมันที่นับถือศาสนาคริสต์เข้ามาบุกยึดดินแดนของคนพื้นเมืองไปจนหมด และที่น่าสนใจก็คือในสายตาโลกตะวันตกสมัยก่อนเนี่ยจะเรียกว่าคนไอริชว่าเป็นคนขาวก็ไม่เชิงครับเพราะว่าคนไอริชกับคนดำเนี่ยถูกประโคมข่าวให้ชาวโลกตะวันตกมองว่าเป็นพวกป่าเถื่อนด้อยการพัฒนาไม่ต่างกัน ถึงขั้นมีการสร้างสาขาวิทยาศาสตร์เทียมหรือ Pseudoscience ขึ้นมาผลักดันภาพลักษณ์ความเป็นคนป่าของสองชาติพันธุ์นี้เลยทีเดียว ของคนดำนี่ถ้าเกิดใครดูใน Django Unchained ก็จะเห็นนะครับที่เขาเอากะโหลกมาผ่าให้ดูกันแล้วก็พล่ามไปต่างๆนานา เพราะฉะนั้นแล้วเรมมิกก็น่าจะเข้าใจหัวอกของคนดำที่โดนกดหัวไม่ให้ภาคภูมิใจในสายเลือดและวัฒนธรรมของตัวเองอยู่เหมือนกัน ในข้อมูลที่ทางค่ายหนังเขาปล่อยมาเนี่ยเรมมิกตัดสินใจออกจากไอร์แลนด์ขึ้นเรือขนส่งผู้อพยพชาวไอริชที่ชื่อว่า The Celtic Hare ข้ามมายังอเมริกาครับเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด แล้วก็มาถึงอเมริกาในสภาพเดียวกับตอนที่เคานต์แดคูล่าขึ้นเรือไปประเทศอังกฤษเป๊ะเลยครับ ก็คือทางเจ้าท่าเนี่ยเขาไปเจอซากเรือ The Celtic Hare อับปางอยู่ที่ชายฝั่งบอสตัน เรือทั้งลำเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือด ห้องโดยสารไฟไหม้ยับเยิน และก็ไม่พบศพลูกเรือหรือผู้โดยสารเลยสักคน มีเพียงพยานพบเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่เนื้อตัวถูกเผาจนเละ วิ่งหนีลงจากเรือหายเข้าไปในเงามืด ยี่สิบ ปีหลังจากนั้นเนี่ยเรมมิกก็น่าจะหนีการตามล่าของพวกนักล่า vampire ชาวอินเดียนแดงครับที่เราเห็นในเรื่อง แบบวิ่งมาตัวไหม้เลย พอไป turn คนที่เป็น เค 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 แล้วมาได้ยินเสียงเพลงบลูของแซมมี่ เขาก็พบว่าแซมมี่เนี่ยสามารถอัญเชิญวิญญาณบรรพบุรุษ กับลูกหลานของทั้งคนดำคนจีนในคลับ Juke Joint ได้ แกก็เลยเกิดเหงาครับ แล้วก็โหยหาบ้านขึ้นมา เพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตัวละครแอนนี่ที่เป็นแม่หมอของเรื่องเนี่ย เขาอธิบายไว้ว่า vampire ก็คือ ผีหรือว่าวิญญาณที่ถูกสาปให้ติดอยู่ในร่าง ไม่สามารถไปอยู่กับบรรพชนในโลกหน้าได้ เรมมิกก็เลยน่าจะอยากได้ความสามารถของแซมมี่มาไว้กับ Hive Mind ของตัวเอง เพื่อจะได้พบเจอบรรพบุรุษ และก็มนุษย์ที่เขาเคยรักได้อีกทุกเมื่อ แถมยังจะได้เพื่อนเป็นชุมชน vampire เพิ่มอีกด้วย ยังจำฉากที่เรมิกพา vampire ออกมาร้องเพลงกันได้ไหมครับ มันเป็นเพลงไอริชครับ ชื่อว่า Rocky Road to Dublin เพลงนี้เป็นเพลงเกี่ยวกับหนุ่มชาวไอริชที่ตัดต้นไม้มาทำเครื่องรางไม้เท้า พกติดตัวไว้ปัดรังควาน ก่อนที่จะต้องจากบ้านเกิดไปตายอดาบนาเพื่อแสวงโชค และหาชีวิตที่ดีกว่า แต่ระหว่างทางเนี่ยเขาต้องพบเจอกับอุปสรรคและก็คำดูถูกเหยียดหยามมากมาย ระหว่างร้องไปเนี่ยเราจะเห็นว่าเรมิกยื่นมือขึ้นท้องฟ้า คอยแหงนหน้าเหมือนมองหาอะไรสักอย่าง และพอเพลงจบเขาก็หลับตาแล้วก็มีสีหน้าผิดหวัง แอดเดาว่าเขาร้องเพลงนี้เนี่ยโดยหวังว่าจะได้พบเจอบรรพบุรุษบ้างครับ เหมือนอย่างที่เห็นแซมมี่ทำได้ และไอ้ที่มันไม่ได้ผลเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรมิกไม่ได้เป็นคนแต่งเพลงนี้ขึ้นมา เพราะงั้นมันอาจจะเล่าถึงเรื่องราวชีวิตที่คล้ายของเขาก็จริง แต่ก็ยังไม่ได้เป็นเรื่องของเขาเองครับ ไม่ได้มาจากจิตวิญญาณของตัวเอง แม้แต่สีที่ใช้ในหนังเนี่ยเรมิกก็ยังพยายามใช้สีของมนุษย์ครับ จะเห็นว่าในเรื่องเนี่ยทางผู้สร้างเขามีการเล่นสีครับ สีฟ้ากับน้ำเงินเนี่ยเป็นสีของท้องฟ้ายามกลางวัน และก็อาจจะสื่อถึงอิสรภาพ และก็อาจจะเป็นสีของมนุษย์ เป็นสีหมวกที่สโมกใส่ตลอดทั้งเรื่องด้วย ซึ่งใครดูจนจบเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าเขาเป็นแฝดคนที่จะยังคงเป็นมนุษย์จนวินาทีสุดท้าย ในขณะที่สีแดงเนี่ยแน่นอนว่าเป็นสีของ vampire ครับ ก็คือสีของเลือด การล่อลวง และก็สีของความรุนแรง ซึ่งทายสิครับว่าใครจะกลายเป็น vampire ตอนท้ายก็คือสแต็กนี่แหละที่ใส่หมวกสีแดง แม้แต่ป้ายบาร์ของ Juke Joint ก็ทำด้วยสีแดงล้วนครับ แต่นี่อาจจะเป็นเพราะว่าร้านเฮียโบแกตอนนั้นดันมีสีแดงอยู่สีเดียว แต่ก็อาจจะเป็นลางบอกเหตุล่วงหน้า ว่าการนองเลือดกำลังจะมาเยือนคลับแห่งนี้ ที่แปลกก็คือ vampire สามตัวที่มาปรากฏตัวเนี่ยกลับใส่ชุดโทนเย็นครับ สีฟ้าสีน้ำเงินกับสีเขียว เป็นคู่ตรงข้ามกับสีแดง อาจจะเป็นเพราะมันมีชุดอยู่แค่นี้ครับ แต่ถ้าคิดให้ลึกเข้าไปอีกเนี่ยก็อาจจะแสดงถึงความพยายามที่จะทำตัวให้กลมกลืนกับมนุษย์ หรือบ่งบอกว่าพวกเขาเนี่ยยังพยายามยึดโยงตัวเองเข้ากับมนุษยธรรม เท่าที่ยังมีเหลืออยู่นะ อย่างน้อยถ้าไม่นับคนอื่นก็คือนับเรมิกคนหนึ่งแหละครับ ที่แสดงออกว่ากระหายเศษเสี้ยวชีวิตมนุษย์ของตัวเอง และคิดว่าตัวเองเนี่ยมาเพื่อปลดปล่อยมนุษย์จากการแบ่งแยกชนชั้น มอบความรักและมิตรภาพ ซึ่งอาจจะเป็นอะไรที่ฟังดูเป็นคนดีคนดีนะครับ แต่เนื้อแท้ของพวกเขาก็ยังคงเป็น vampire ครับ เป็นปีศาจกระหายเลือด ที่ใช้การยั่วยวนและความรุนแรง เพื่อให้ได้มาซึ่งโลกในอุดมคติของตัวเอง จนสุดท้ายฆ่ากันไปฆ่ากันมาเลือดแดงก่ำท่วมตัวครับ โดยเฉพาะเรมมิกนี่คือแดงทั้งตัว เผยเห็นธาตุแท้ของเขา สีเลือดเนี่ยกลบสีฟ้าของเขาไปจนหมด และพอพูดถึงลักษณะของ vampire ในเรื่องนี้ครับ ก็เป็นผีดิบดูดเลือดแบบตามต้นตำรับตำนานพื้นบ้านขนาดแท้ ทั้งกลัวกระเทียม แบบจะมาทีก็ต้องเชิญเข้าบ้านถึงจะเข้ามาได้ จะว่าไปก็เหมือนจะสื่อถึงพลังอำนาจของตำนานเล่าขานครับ ว่าในยุคที่ความเชื่อเก่าแก่ถูกศาสนาใหญ่ๆผลักไสให้กลายเป็นความงมงายไปแล้ว คนที่รู้จักจดจำภูมิปัญญาพื้นบ้านเท่านั้นครับ จึงจะรู้ว่าต้องจัดการกับพวก vampire ยังไง ซึ่งก็ย้อนกลับมาที่แม่หมอแอนนี่ครับ และเธอก็ยังเชี่ยวชาญศาสตร์ฮูดู ฮูดูนะครับ เป็นคนละอันกับวูดู ใช้ทำนายอนาคตได้ด้วยว่าตัวเองเนี่ยจะโดนกัดก่อนหมดคืนนี้ เป็นไปได้ว่าถ้าเกิดแอนนี่เขาร้องเพลงและดนตรีเป็นเนี่ย เธออาจจะมีความสามารถแบบเดียวกับแซมมี่ก็ได้ครับ แต่ผมคิดว่าผู้กำกับเนี่ยเขาคงอยากจะนำเสนอให้แอนนี่เป็นอีกมุมหนึ่งของวัฒนธรรมเก่าซะมากกว่า ก็เลยมีความเป็นแม่หมอหมอตำแย แทนที่จะเป็นนักดนตรีมาซ้ำกับตัวละครของแซมมี่ ในตอนท้ายเรื่องเนี่ยเรมิกซึ่งต้องการจะใช้แซมมี่มาเป็นเครื่องมือเพื่อพบบรรพบุรุษอีกครั้ง ก็ได้รู้ว่าตัวเองจะไม่มีวันเป็นเจ้าของวัฒนธรรม และจิตวิญญาณของคนอื่นได้อย่างสมบูรณ์แบบ เนื่องจากพี่แกเจอยาแรงครับ โดนแซมมี่ใช้มรดกตกทอดฟาดหน้าเขาให้ ใช่ครับ กีตาร์นี่แหละ กีตาร์หุ้มเหล็ก ฟาดหน้าเรมิกเข้าไปเต็มหัว จนแผ่นเหล็กเนี่ยฝังเข้าไปในกะโหลก แต่พี่แกก็ไม่ตายครับ เพราะว่าจะฆ่า vampire ในเรื่องนี้ได้ก็ต้องใช้ลิ่มตอกอกเท่านั้น แต่นั่นก็เป็นการประวิงเวลาให้สโมกเนี่ยสามารถใช้ลิ่มไม้ปักอกเขาได้จากด้านหลัง ปิดฉาก vampire อายุ หนึ่งพันห้าร้อย ปีได้สำเร็จ เคสนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นกระจกสะท้อนครับไปสู่ตำนานพื้นบ้านหนึ่งของชาวไอริช เกี่ยวกับนักเวทที่มีชื่อว่าอาฟวาตัก ซึ่งในยุคสมัยใหม่เนี่ยเขาถูกมองว่าเป็น vampire ไปซะแล้ว และบางเวอร์ชันก็เล่าว่าเขาเป็น vampire ที่ฆ่าด้วยดาบเหล็กยังไงก็ไม่ตายครับ ต้องโดนลิ่มไม้ปักอกเข้าไปเท่านั้นถึงจะตาย และเราจะสังเกตเห็นว่าสิ่งที่ช่วยให้แซมมี่กับสโมกรอดของคมเขี้ยว vampire มาได้ใน fight สุดท้ายเนี่ยก็คือถุงเครื่องรางฮูดูของแอนนี่ครับ กับกีตาร์ที่เขาใช้เล่นเพลงบลู ซึ่งก็ตกทอดมาจากพ่อของสโมกกับสแต็กอีกนั่นแหละ สิ่งที่ไม่ work ก็คือบทสวดครับของศาสนาคริสต์ โดยบทสวดวิงวอนข้าแต่พระบิดาที่เขาท่องๆกันเนี่ยไม่มีผลอะไรกับเหล่า vampire ทั้งสิ้นครับ สาเหตุก็เพราะตามที่ลุงสลิมบอกแหละครับ ว่าศาสนาคริสต์เนี่ยไม่ได้อยู่ในสายเลือดของคนดำมาตั้งแต่ก่อน แต่ถูกยัดเยียดมาให้ทีหลัง และที่จริงศาสนาของเรมิกเองเนี่ยก็น่าจะเป็นศาสนาเก่าของชนชาวเคลติก บทสวดของคริสต์ก็เลยไม่มีความหมายอะไรต่อเขาเหมือนกัน นอกจากจะเป็นเครื่องเตือนใจถึงอดีตอันเลวร้ายที่เขาเคยเผชิญมา ตอนที่ที่ดินของพ่อโดนบุกยึดไป หรืออีกแง่หนึ่งก็คือเราอาจจะมองได้ว่าสุดท้ายแล้วศาสนาเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถปัดเป่าความโหดร้ายของโลกแห่งความจริงได้ตลอดเวลา บางครั้งสิ่งที่เราต้องการก็คือเสียงเพลง หนังเรื่องนี้จะว่าไปก็มีความหมายหลากหลายครับสำหรับผู้ชมมากมาย หลายคนก็อาจจะตีความหนังเรื่องนี้ได้หลายแบบ ไม่ว่าจะมอง vampire ว่าเป็นตัวแทนของทุนนิยมที่ใช้เงินทองมาล่อตาล่อใจ ให้คนขายจิตวิญญาณ หรือจะมอง vampire ว่าเป็นการพยายามกลืนอัตลักษณ์ และวัฒนธรรมของคนดำ หรือจะเป็นวงการเพลงก็ได้ที่สูบเลือดสูบเนื้อนักดนตรี แต่ถ้าเกิดจะให้แอนนิกสรุปเนื้อหาของหนังเรื่องนี้เนี่ยผมคงบอกว่า มันเป็นหนังของคนที่รักดนตรี แล้วก็เล่นดนตรีครับ เพื่อคุณค่าด้านจิตวิญญาณ เป็นหนังของคนชายขอบ คนที่ต้องการไขว่คว้าหาอิสระ โดยใช้วิธีที่แตกต่างกัน และ vampire ก็คือวงจรการเผยแพร่ความรุนแรงอันไม่รู้จบ ทั้งมนุษย์คนดำ คนจีน และก็ vampire เรมิกที่เป็นไอริชเองเนี่ย ต่างก็ถูกเหยียด ถูกกดหัวในระบบสังคมอเมริกาในยุคนั้น จนบางคนต้องยอมใช้วิธีรุนแรง เพื่อให้ได้มาซึ่งโลกในอุดมคติที่ทุกคนอยู่ร่วมกันได้อย่างผาสุก ต่อให้โลกนั้นเนี่ยจะเป็นโลกที่ทุกคนกลายเป็น vampire ก็ตาม และถึงแม้การใช้กำลังเนี่ยดูจะเป็นวิธีที่สามารถเปลี่ยนโลกได้อย่างได้ผลชะงัด แต่บางคนก็ยังอยากที่จะมีอิสระที่จะเลือก ไม่ยุ่งกับการนองเลือด เพราะดูตอนจบก็ได้ครับ ตายเรียบกันทุกฝ่ายครับ ทั้ง vampire ทั้งพวกมนุษย์ ทั้ง เค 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 และก็สโมก เพราะตัวสโมกเองเนี่ยก็เลือกที่จะอยู่บู๊กับพวก เค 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 ด้วยลูกปืน ดังนั้นมนุษย์ที่รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวของเรื่องอย่างแซมมี่เนี่ยก็เลยไม่ยุ่งกับการต่อสู้ฆ่าแกงครับ ขอสู้ด้วยเสียงดนตรี อยู่รอดเป็นผู้สืบทอดมรดกนี้ต่อไป และในท้ายที่สุดถ้าเกิดใครนั่งดูจนจบจริงๆนะครับ แม้แต่พวกที่เคยจมอยู่กับความรุนแรง เช่นแมรี่กับสแต็ก vampire สองตนซึ่งยังเหลืออยู่ ก็หันกลับมาพึ่งพิงเสียงดนตรี เพื่อเยียวยาความโหยหาอดีต และสแต็กก็ได้พูดคุยกับแซมมี่เป็นครั้งสุดท้ายครับ โดยเคารพความเป็นมนุษย์ของเขา ไม่เปลี่ยนให้เขาเป็น vampire ซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์แหละครับว่า vampire บางตนเนี่ยก็อาจจะเข้าใจความเป็นมนุษย์มากกว่ามนุษย์หลายคนซะอีก และวงจรแห่งความรุนแรงเนี่ยหยุดยั้งได้ ไม่จำเป็นต้องถูกปลูกฝังให้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอดไป แม้ว่าเมล็ดพันธุ์แห่งสัญชาตญาณความบ้าเลือดเล็กๆ จะมีอยู่ในตัวของทุกคนก็ตาม แม่หนังเรื่องนี้นี่มันสุดยอดไปเลยครับ คือดูแล้วไม่คิดว่าจะได้อะไรเยอะขนาดนี้ ต้องขอบคุณ เอช บี โอ Max เลยครับที่เอาหนังเรื่องนี้มาให้ดูเพราะว่าแอดทำบาปหนักในปีนี้ครับด้วยการไม่ได้ไปดูหนังเรื่องนี้ในโรง ก็มันยุ่งอะนะ และในคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณ เนื้อหาเกี่ยวกับพวกประวัติศาสตร์เบื้องหลัง vampire จากน้องวิลโลครับ ที่ช่วยให้ข้อมูลเกี่ยวกับโลกที่เป็น setting ของหนังเรื่องนี้ และเรื่องราวของ vampire ในหนัง vampire ที่น่าจะ unique ที่สุดเรื่องหนึ่งในยุคนี้เลยทีเดียว ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปตอนต่อไปของ Fan Faction Studio นะครับสำหรับวันนี้แอนนิกต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ